เปิดตัว Hand Carbon Integrate Full Carbon ซ่อนสายเต็มระบบรุ่น Furry ราคาสะเทือนกระเป๋าพ่อบ้านแน่นอน แนะนำใครกำลังจะเปลี่ยนแฮนด์ใหม่ต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ พี จี Channel ครับ วันนี้โอ๊ตจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับ Hand Carbon Integrate นะครับ Full Carbon จาก Brand VISP BUILDER นะครับในรุ่น Furry ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยโอ๊ตจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมสเปคเต็มๆกันเลยนะครับ แล้วก็จะมีรีวิวการใช้งานจริงด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ พี จี Channel ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเท่าที่โอ๊ตสังเกตดูก็จะดีไซน์ค่อนข้างเรียบหรูนะครับ มีการเดินลายนะครับบริเวณ stem นะครับ แล้วก็เดินลายขึ้นมาจนถึงกลาง stem เนี่ยก็จะเป็นคำว่า Furry อยู่ด้านบนนะครับ ด้านหน้าบริเวณสันแฮนด์นะครับ ก็จะมีเหมือนเม็ดกันลื่นนะครับ แล้วก็เป็นเส้นองศาสำหรับติดตั้งชุดเกียร์มาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีตัวเลขบอกให้ชัดเจนเลย เดี๋ยวเรามาดู stem นะฮะ ตัว stem ตัวนี้เนี่ยก็จะมีโลโก้ VISP BUILDER ติดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวน็อตนะครับให้ สอง ตัว แล้วมาดู stem อีกด้านนะฮะ จะโชว์ไซส์ขนาดของแฮนด์เนี่ยที่ชัดเจนเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะซื้อผิดไซส์ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยบอกไว้ชัดมากเลยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับข้างใต้แฮนด์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็นรูบริเวณด้ามจับนะฮะ ก็จะเป็นการรองรับ DI2 สำหรับเกียร์ไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ กับช่องร้อยสายนะครับ เข้าไปด้านใต้แฮนด์นะครับ ออกมาบริเวณใต้ stem นะฮะ ซึ่งเวลาประกอบเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าไม่มีสายเกียร์ให้เห็นอยู่เลยนะครับสำหรับตัวใต้แฮนด์เองนะครับ เขาก็จะมีตัวติดบาร์ไฟมาให้นะครับ มีน็อตแถมให้ สอง จุดเลยนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะครับสำหรับใครที่ติดตัวบาร์ไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้เป็น Toray T เจ็ดร้อย นะครับ บริเวณผิวนะครับก็จะเป็นตัว UD ด้านนะครับ ความกว้างของแฮนด์ด้านบนนะครับอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ มิล สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อย มิล สี่ร้อยยี่สิบ มิลครับ ส่วน drop ด้านล่างนะครับก็จะมี สามร้อยแปดสิบ มิล สี่ร้อย มิล สี่ร้อยยี่สิบ มิล และ สี่ร้อยสี่สิบ มิลครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยซื้อแฮนด์ขนาดไซส์ สามร้อยหกสิบ ไปนะครับ drop ล่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ มิลครับ หรือถ้าใครซื้อไซส์ที่เป็นด้านบนนะครับเป็น สามร้อยแปดสิบ มิลนะครับ drop ด้านล่างเนี่ยจะไซส์ความกว้างอยู่ที่ สี่ร้อย มิลครับ ประมาณนี้ครับ ก็สามารถไปเลือกซื้อแล้วก็ดูไซส์ที่ตัวเองใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนบริเวณ stem นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า ขนาดด้วยกันนะครับ ก็จะมี แปดสิบ มิล เก้าสิบ มิล หนึ่งร้อย มิล หนึ่งร้อยสิบ มิล และ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลครับ ส่วน drop ล่างนะครับเขาก็จะวัดกันบริเวณตรงจุดนี้นะครับลงมาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น shape RHM นะครับ หรือที่เรียกว่า Rapid Hand Movement นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะทำให้การขยับจากบาร์บนลงมา drop ล่างเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ เหมาะสำหรับสายซิ่ง สาย sprint ที่ต้องการความรวดเร็วในการ sprint แซงคู่แข่งอย่างแน่นอนครับ ส่วน Reach ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด มิลครับ ส่วน Reach นะครับ ตัวนี้เนี่ยองศาบริเวณ stem นะครับจะกดลงนะครับอยู่ที่ลบสิบองศานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ความ aerodynamic เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ เวลาเราก้มปั่นก็จะลู่ลมมากขึ้นนะครับตัวนี้ ส่วนน้ำหนักนะครับตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ บวกลบ สิบห้า กรัม ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยเลือกไซส์ขนาดเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว Hand Fury เนี่ยมีอะไหล่อะไรแถมมาให้บ้างไปชมกันครับอย่างที่โอ๊ตได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีการทดสอบภาคสนามกันนะครับกับตัว Hand Fury ตัวนี้นะฮะว่าจะมีความน่าใช้ขนาดไหน มีความแข็งแรงขนาดไหนในการปั่นขึ้นเขาลงเขานะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณท็อปได้อยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับคุณท็อป วันนี้เนี่ยโอ๊ตจะรบกวนคุณท็อปนะครับมาทดสอบตัว Hand Fury ให้พวกเราได้เห็นกันหน่อยนะครับว่ามันน่าใช้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวรบกวนคุณท็อปด้วยนะครับ
ได้เลยครับพี่โอ๊ต ตอนนี้ท็อปอยู่กับแฮนด์ฟูรี่ตัวเป็นๆถูกใส่อยู่ในรถแล้วนะครับท็อปจะพาไปดูกันนะครับว่าอยู่กับรถแล้วเท่แค่ไหนนะครับ สวยแค่ไหน และที่เขาว่าเปลี่ยนการจับ drop จากบนลงล่างได้อย่างรวดเร็ว มันจะเร็วจริงไหมนะครับพี่โอ๊ตเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากกดกันเลยนะครับ ตอนนี้น้ำหนักตัวท็อปก็ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดได้ครับลองกดดูนะครับ นี่ทิ้งทั้งตัวนะครับ ทิ้งทั้งตัวเลยขาลอยนะครับนะ แน่นครับ แข็งแรงครับ ถือว่าแข็งแรงครับ กดแล้วไม่ได้รู้สึกว่าย้วยหรือว่ายวบยาบอะไรเลยนะครับนะ จับ drop กดดูบ้างนะครับ โอ้ขอกำเบรกก่อน อ่ะครับผมขยมกันสุดตัว ถ้าหักก็หักโชว์ในคลิปนะครับ เอาครับ มาครับ แข็งแรงครับ แข็งแรงครับ แล้วเดี๋ยวเราลองดูกันว่า ใช้จริง ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาทางเรียบจะเป็นยังไงครับแต่บอกเลยว่าหนึ่งเดือนที่ลองมา ถูกใจมาก คือใส่ไปคนก็ทัก ว่ามันคือแฮนด์อะไรนะครับนะ ทรงโคตรสวยเอ่อถ้าเกิดทางเรียบท็อปคิดว่าแบบไม่รู้คิดเองเปล่านะ แต่มัน aero ครับ รู้สึกถึงความแบบเฉียว ตัดขอบ ตัดคม ตัดลง ตัดลมอะไรแบบนี้ครับ ถือว่าดีครับ ที่สำคัญนะครับ bar fly จากแฮนด์ที่ท็อปใช้มานะครับ ส่วนใหญ่แฮนด์ integrate จะหา bar fly ยากมาก เพราะว่าเดี๋ยวก็สองรูบ้าง เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นบ้างไม่ตรงกันบ้างอะไรเงี้ยนะครับนะ แต่พอเจอเจ้าตัวนี้นะครับนะ เป็นสองรูตรงกลางปกติ ซึ่งใช้ bar fly ตัวไหนก็ได้นะครับนะ และที่สำคัญในเซ็ตมีแถมมาให้แล้วครับอ่าโคตรคุ้ม แล้วเดี๋ยวรอดูนะครับว่าท็อปจะเอาไป test ที่ไหนมาบ้างนะครับนะ จะพยายามรีวิวให้ได้เยอะนะครับ แล้วก็จะพยายามหารูปหาคลิปมาโชว์กันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งกลับไปหาพี่โอ๊ตที่ห้องส่งกันครับ
ขอบคุณคุณท็อปมากเลยนะครับ ที่มารีวิวแฮนด์ตัว Furry ให้เราได้ชมกันนะครับแม่ปั่นขึ้นเขานี่เก่งจริง ๆ เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ตัวแฮนด์ตัวนี้เนี่ยราคาไม่ได้แรงมากนะครับ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ VISP Builder Cycling นะครับ หรือว่าจะสอบถามมาที่ตัวแทนจำหน่ายของทาง VISP Builder ก็ได้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน และติดตามข่าวสารดีๆ จากทางเพจ พี จี Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ